สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้วยALL และวันนี้ ทางช่องได้มีหนังเรื่องหนึ่งครับที่อยากมาสปอยให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังกัน และหนังเรื่องนี้นั้นมีชื่อว่า The Babysitter เธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าเชอรี่ไลเนอร์ เธอเป็นนักศึกษาชั้นปี 3 ที่อยากจะหารายได้พิเศษ และเธอนั้นเลือกที่จะเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งรายได้ของการเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั้น ก็ถือว่าค่อนข้างดี เหมือนคนที่ทอดเบอร์เกอร์อยู่ในร้านแมคโดนัลล์นั่นแหละครับ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้เชอรี่ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และทำให้เธอชอบในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เชอรี่นั้นเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งครับ ที่มีชีวิตที่อยากจะเข้าเรียนมหาลัย และพยายามทำงานเพื่อหารายได้เสริม โดยการเป็นพี่เลี้ยงของลูกของไมเคิล แต่ดูเหมือนว่าเชอรี่นั้นมีอาการแปลกๆ เมื่อเจอหน้าไมเคิล และการที่ดูแลเด็กๆนั้นมันก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ในด้านของสองสามีภรรยานั้น ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะรักกันดี แต่ว่าความคิดของทั้งสองคนนั้นมันไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ ตัวของไมเคิลเป็นคนที่ชอบรถไฟเป็นอย่างมาก ขนาดในบ้านยังมีรางรถไฟและโมเดลต่อเป็นเมืองจำลองไว้ หรือเมื่อสองสามีภรรยานั้นกลับมาถึงบ้าน ก็เสร็จงานของเชอรี่ครับ โดยไมเคิลจะเป็นคนไปส่งเชอรี่ที่บ้าน ในระหว่างทางนั้นเชอรี่รู้สึกหิว แต่เธอไม่ได้บอกนะครับ แต่ท้องเธอร้องทำให้ไมเคิลนั้นพาแวะร้านข้างทางเพื่อกินข้าว แล้วไมเคิลนั้นก็ไม่ลืมที่จะโทรบอกภรรยาเขาครับ แต่ในระหว่างที่อยู่ร้านอาหาร ตัวของไมเคิลก็ได้เผลอไปจับมือของเชอรี่เข้า แล้วมันทำให้เขาและเธอเริ่มคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นไมเคิลยังพาเชอรี่ไปแวะดูรถไฟข้างทาง เขาและเธอได้พยายามหนีเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบว่ามีใครบุกรุกเข้ามาหรือเปล่า ทั้งคู่ได้ขึ้นไปอยู่บนโบกี้รถไฟ และทั้งคู่ดูเหมือนว่าจะจูบกัน แต่ตัวของเชอรี่นั้นเกิดอาการเขินทำให้เขาและเธอนั้นหยุดการทำกิจกรรมลง แต่ว่าเมื่ออารมณ์นั้นพาไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เกิดขึ้นอีกครับ และขอตัดฉากกลับมาที่รถ ไมเคิลก็ได้พาตัวของเชอรี่กลับมาส่งที่บ้าน เขาได้ขอบคุณเชอรี่ที่ดูแลเด็ก และขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไป แต่ชีวิตของทั้งสองคนนั้นก็ดำเนินต่อไปแบบปกติ ไมเคิลก็ทำงานของเขา ส่วนเชอรี่นั้นก็เรียนเป็นปกติครับ และทั้งสองคนก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ร้านขนมหวาน เมียของไมเคิลก็ได้ขอให้เชอรี่ไปดูแลเด็กอีกครั้งหนึ่งครับในคืนวันพฤหัส และไมเคิลกับเชอรี่ก็ได้อยู่กันในรถอีกครั้งหนึ่งครับ และในครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้มีกิจกรรมร่วมกัน แบบเบาๆ โดยเปิด ulti ใส่กันแบบท่าหนึ่ง และทุกครั้งที่เชอรี่มาดูแลเด็กไมเคิลก็ได้บริการเสริม และก่อนจากกันไมเคิลก็ได้ให้เงินจำนวนมากกับเชอรี่เสมอ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองคนก็ได้เอาไปบอกเพื่อนสนิท และพยายามกำชับกับทุกคนว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่น ให้รู้กันเพียงแค่พวกเขาสองคน แต่ดูเหมือนว่าเจอรี่เพื่อนของไมเคิลเมื่อเขาได้ฟังอย่างนั้น เขาก็อยากจะมีพี่เลี้ยงเด็กเช่นกันทำให้ไมเคิลได้ติดต่อไปหาเชอรี่ครับว่ามีใครที่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กอีกไหม เมื่อเพื่อนของไมเคิลนั้นได้รับบริการจากพี่เลี้ยงเด็ก เขานั้นได้รับบริการที่เด็ดไม่แพ้กัน และดูเหมือนว่าเชอรี่ก็คิดหาวิธีการหาเงินเพิ่มที่เข้าเรียนมหาลัยได้แล้ว กลายเป็นคนหาเด็กให้กับคนที่ต้องการพี่เลี้ยง แต่แทนที่มันจะจบเพียงแค่ไมเคิลและเจอรี่เพื่อนของเขา แต่เจอรี่นั้นดันปากมากไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น มันทำให้เพื่อนของเขาอีก2คนพยายามติดต่อหาเชอรี่เพื่อที่จะใช้บริการพี่เลี้ยงเด็ก เชอรี่นั้นพยายามคิดว่าในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อมีคนรู้มากขึ้น เธออาจจะถูกจับได้ แต่ว่าเมลิซ่าเพื่อนของเธอนั้นก็ได้บอกครับ ว่าในตอนนี้พวกเธอคือผู้เยาว์กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกเธอได้ และในตอนนี้เมื่อลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เธอก็ต้องหาพี่เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นครับ และจะหาจากไหนล่ะครับถ้าไม่ใช่เพื่อนๆของเธอเองและหลังจากงานปาร์ตี้เมื่อนางเอกของเราได้กลับมาที่บ้าน อยู่ๆนั้นก็มีคนเลียนแบบหนังไทยเคาะกระจกหน้าต่างครับ และผู้ชายคนนั้นก็คือไมเคิลในระหว่างที่เขาและเธอกำลังจะเผด็จศึกกัน พ่อของเชอรี่ก็ได้เข้ามาเพื่อถามหาผงซักฟอก และดูเหมือนว่าพ่อของเชอรี่จะชอบผู้ชายที่ชื่อว่าสกอต และอยากจะให้ลองพูดคุยกันดู หรือศึกษาดูใจกันนั่นแหละครับคำพูดทุกคำภายในห้องเล็กๆห้องนั้น มันก็ได้ไปเข้าหูของไมเคิลทำให้จากอารมณ์ที่พุ่งเป็นร้อย มันหดซะแล้วครับตัดมาที่เบนด้าที่ในตอนนี้เธอรับงานพี่เลี้ยงเด็ก เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เชอรี่และเมดิซ่าทำให้พ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่งรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันจะเกิดเรื่อง และหลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเบนด้าก็ยอมครับ ส่วนเชอรี่ที่รับลูกค้าอยู่อีกคนนึงก็ถูกขัดโดยไมเคิลแต่เชอรี่นั้นก็พยายามตัดสายแล้วทำงานของเธอต่อไปครับ เมื่อทุกคนนั้นกลับมาถึงที่บ้าน เธอก็ได้พบกับเบนด้าที่ดูเหมือนว่าเธอจะร้องไห้ เชอรี่พยายามบอกว่าตัวของเบนด้าไม่ต้องทำในสิ่งที่ทำอยู่ เพราะว่าดูจากสีหน้าของเธอแล้ว เธอไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ครับกับเรื่องที่เจอมา แต่แทนที่เธอจะปฏิเสธ เธอกลับถามว่ามีใครอีกที่ต้องการพี่เลี้ยงเด็ก และธุรกิจการจัดหาพี่เลี้ยงเด็กนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นล่ำเป็นสันครับ มีการจัดตารางนัด มีการแบ่งคิว และมีฮอตไลน์สำหรับโทรติดต่อครับยิ่งไปกว่านั้น พวกเธอยังได้ทำนามบัตรเกี่ยวกับบริการพี่เลี้ยงเด็กขึ้นมา ไมเคิลนั้นได้นัดหัวหน้าของเขามากินข้าวที่บ้าน และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาใช้พี่เลี้ยงเด็กคนเดียวกัน หัวหน้าของไมเคิลยังได้ส่งนามบัตรให้กับเขาทำให้ไมเคิลนั้นเป็นกังวลครับว่าบริการพี่เลี้ยงเด็กของเชอรี่นั้นจะมีคนจับได้ เพราะในตอนนี้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวของไมเคิลพยายามขอร้องให้เชอรี่นั้นเลิกทำแต่ต้นตอในการเกิดเรื่องนี้มันก็มาจากไมเคิลนั่นแหละครับ มันทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันอยู่ที่หน้าบ้าน และตัวของไมเคิลเองก็เป็นคนที่เริ่มให้เงินกับเชอรี่เอง และถ้าหากว่าไม่พอใจเชอรี่ก็บอกว่าก็แค่เลิกใช้บริการ และตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง300 ดอลลาร์แล้วครับ และตัวของเบนด้านั้นก็ได้ชักชวนนาดีนน้องสาวของเธอ หรือพี่สาวก็ไม่แน่ใจนะครับ เข้ามาทำธุรกิจร่วมกัน แต่ดูเหมือนว่านาดีนนั้นจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับ กับการที่ต้องจ่ายค่านายหน้าให้กับเชอรี่ทำให้ในตอนนี้นาดีนเริ่มดีลงานด้วยตัวเอง และดูเหมือนว่าเด็กผู้หญิงหลายๆคนนั้นก็อยากจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพื่อแลกกับเงิน เชอรี่เองได้มาคุยกับแบนด้าครับว่าให้สืบให้หน่อยครับว่านาดีนตอนนี้เปิดธุรกิจแข่งกับพวกเธอหรือเปล่า และหลังจากที่สืบมาแบนด้าก็ปฏิเสธครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่เธอจะตัดสายทิ้งไป ทุกคนรู้ได้ทันทีครับว่าเบนด้านั้นโกหก และมันทำให้พวกเธอนั้นต้องไปสืบเองครับ โดยการไปงัดตู้ล็อกเกอร์ โดยขอความช่วยเหลือจากไมเคิล ไมเคิลพยายามเตือนครับว่าสิ่งที่พวกเธอทำอยู่มันผิดกฎหมาย และเมื่อเมลิซ่างัดตู้ของนาดีนได้ มันพบแต่ความว่างเปล่าครับ จะพูดว่าความว่างเปล่ามันคงไม่ถูกมากนัก เพราะในตู้นั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากหนังสือเรียน และไม่มีหลักฐานมากเพียงพอที่จะทำให้รู้ว่านาดีนนั้นเปิดธุรกิจแข่งกับพวกเธอ เชอรี่จึงหยิบค้อนขึ้นมาครับ และไล่ทุบตู้ล็อกเกอร์ทุกตู้เพื่อหาหลักฐาน ในตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการทุบเพื่อหาหลักฐานหรือเพื่อระบายอารมณ์กันแน่ พอแม้แต่ไมเคิลเองที่ยืนดูอยู่เฉยๆเขาก็เริ่มเอาด้วย ทั้งทุบตู้ Hall of Fame กระทืบกอง และสาดสีใส่บอร์ดประกาศ และเมื่อไมเคิลนั้นกลับบ้าน เมียของเขาก็ได้สงสัยครับว่าในตอนนี้ไมเคิลมีอะไรปิดบังเธออยู่หรือเปล่า ใครจะไปยอมรับล่ะครับ ไมเคิลปฏิเสธทันควันว่าไม่ และหลังจากโรงเรียนนั้นเละเทะไม่มีชิ้นดี ตัวของเชอรี่และนาดีนนั้นก็ได้มาตกลงกัน ว่าจะไม่แย่งลูกค้ากัน จะไม่ใส่ของอวดรวย ให้ทุกๆคนนั้นสงสัย และต้องแบ่งส่วนแบ่งให้กับเธอครับ และงานทุกงานนั้นต้องผ่านเธอ มีจิซ่านั้นเสนอความคิดหนึ่งขึ้นมาครับ ว่าอยากให้เชอรี่นั้นพักร้อน แต่การพักร้อนของเธอนั้นคือธุรกิจ พร้อมทั้งบอกว่าเจอรี่นั้นมีบ้านตากอากาศอยู่ครับ และปาร์ตี้ครั้งใหญ่นั้นก็เกิดขึ้น ผู้ชายมากมายพร้อมกับกลุ่มเด็กสาว ผู้ชายทุกคนนั้นมีความสุขที่ได้ทำอะไรกับเด็กสาวต่างๆ นานา ในส่วนของพวกเด็กสาวนั้นก็ได้เงิน หลายๆคนนั้นสลับกันไปสลับกันมา แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เบนด้าและเจอรี่นั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ครับ และไมเคิลเองที่เดินเข้ามาเห็นเชอรี่ทำกิจกรรมให้คนอื่นอยู่ เขาถึงกับหัวเสียเดินออกจากห้องไปเลยครับ เชอรี่เมื่อเห็นอย่างนั้น เธอก็ต้องมาง้อ และการง้อของคนทั่วไปคงเป็นการพูดคุย แต่การง้อของเขาทั้งสองคนคือการไปรออยู่บนเตียง เขาและเธอเริ่มใช้ยาปลุกอารมณ์ในการทำกิจกรรม เบนด้าได้มาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ เจอรี่ก็ได้เดินเข้ามา ในตอนแรกเจอรี่พยายามปลอบเด็กน้อย ให้เธอนั้นมีอารมณ์ที่ดีขึ้น แต่ว่าความหื่นกระหายก็ได้เข้ามาครอบงำเขา เขาพยายามที่จะทำกิจกรรมกับเบนด้าเหมือนทุกครั้ง แต่เบนด้านั้นไม่ยอมครับ เธอได้ร้องไห้ขึ้น พร้อมทั้งร้องถึงแม่ ทำให้เจอรี่นั้นหยุด พร้อมทั้งเดินออกไปจากห้องน้ำและเมื่อเวลาแสนมีความสุขของพวกเขาและเธอจบลง เบนด้านั้นได้รับงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเธอนั้นได้หนีกลับบ้านก่อน โดยเธอนั้นได้ให้เหตุผลว่าเธอไม่อยากทำแล้ว และดูเหมือนว่าการที่เบนด้านั้นออกจากกลุ่มไปมันทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย เพราะเมลิซ่าเองก็คิดว่าถ้าเบด้านั้นปากโป้งขึ้นมาเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพัง และกลุ่มลูกค้านั้นก็คิดเช่นกันครับ พร้อมทั้งมีคนมาขู่สกอตพี่ชายของเบนด้า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจากความหวังดีของเมลิซ่า เพราะว่าตัวของเธอนั้นเรียนจบเร็วกว่ากำหนด1เดือน และมันทำให้เธอคิดว่าการใช้ความรุนแรงจะทำให้ธุรกิจของเชอรี่นั้นดำเนินการต่อไปได้ ด้านไมเคิลเองก็เหมือนจะมีวิกฤตเข้ามาในชีวิตครับ เพราะว่าเจ้านายของเขานั้นลดตำแหน่งไมเคิล และดูเหมือนว่าเมียของไมเคิลจะตกใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับรายรับที่ลดลง แถมลูกชายของเขายังไปด่าอาจารย์ที่โรงเรียนว่าเป็นไอ้กัวกิก ทำให้ไมเคิลต้องมาคุยกับลูกเขาเพื่อปรับทัศนคติ แต่ดูเหมือนว่าตัวของไมเคิลเองก็จะมีปมเหมือนกันครับที่ถูกเจ้านายลดตำแหน่ง เขาเลยบอกว่าเขาน่าจะบอกเจ้านายของเขาว่าให้ลงนรกไปซะ พร้อมทั้งให้เงินลูกของเขาสั่งพิซซ่ามากินที่บ้าน ส่วนตัวเขานั้นก็ออกมาข้างนอก และใช่ครับเขาออกมาพบกับเชอรี่นั่นเอง ในตอนนี้สำหรับไมเคิลมันไม่ใช่ความรักแบบชั่วข้ามคืน เพราะว่าเชอรี่คือผู้หญิงคนเดียวตลอด 15 ปีที่เขานั้นยอมนอนด้วย แต่ดูเหมือนว่าเชอรี่จะไม่คิดเช่นนั้นครับ ในระหว่างที่เขาสองคนกำลังทะเลาะกัน ก็ได้มีสายตรวจเข้ามาที่รถไฟ ไมเคิลได้บอกครับว่าเขานั้นอยู่คนเดียว ก่อนที่เขานั้นจะกลับมาที่รถและออกไป ในตอนนี้เชอรี่นั้นถูกผู้ชายทิ้ง แถมโทรศัพท์ของเธอนั้นยังอยู่บนรถของไมเคิลอีก ยิ่งไปกว่านั้นนาดีนยังแอบรับงานโดยที่ไม่ผ่านเธอ แต่ว่าเมลิซ่ารู้ครับว่านาดีนนั้นไปรับงานที่ไหน เจอรี่จึงต้องเป็นโชเฟอร์จำเป็นในการพาทุกๆคนนั้นมายังสถานที่นี้ครับ เมื่อมาถึงพวกเขาและเธอก็ตรงดิ่งไปที่หลังรถ ฝั่งผู้หญิงก็ได้ลากนาดีนออกมาพร้อมทั้งเอาไปขู่ที่ข้างตึก ในระหว่างที่ขู่อยู่นั้น เชอรี่ได้มองไปที่รถ และรู้สึกว่ารถคันนี้มันคุ้นตาทำให้เชอรี่นั้นเกิดอาการใจลอยขึ้นครับ และทำให้นาดีนเกือบตกตึก แต่ตัวของเจอรี่นั้นก็ได้เข้ามาดึงนาดีนไว้ และผู้ชายคนที่จ้างนาดีนมาไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เพราะนั่นคือพ่อของเชอรี่ ในตอนนี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำธุรกิจ เพื่อหวังจะหาเงินไปเรียนต่อ เกิดรู้สึกจุกอกเป็นอย่างมาก เมื่อคนที่ซื้อบริการนั่นคือพ่อของตัวเอง แล้วมันทำให้เธอนั้นรู้สึกจุกครับ จนเธอนั้นต้องนั่งลงไปกองกับพื้น และเหตุการณ์นี้มันทำให้เธอตื่นจากธุรกิจมืดที่เธอทำอยู่ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ขออภัยเกี่ยวกับบาปที่เธอทำลงไป เพราะมันคงเป็นวันที่แสนธรรมดาวันหนึ่งที่ผ่านไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Babysitter ถ้าหากว่าไม่ได้ผิดพลาดไปผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ